มาล้วงใจล้วงความรู้สึกของใครคนนั้นที่คุณคิดถึงชื่อเขาอยู่ณตอนนี้และคุณคิดถึงหน้าเขาอยู่ตอนนี้นะคะ ขอให้คุณตั้งจิตคิดถึงหน้าเขาค่ะ ตั้งจิตนึกถึงชื่อเขา เดี๋ยวแม่หมอนะจะเปิดไพ่ทำนายดวงนะคะ กับไพ่สำรับนี้ให้กับคุณค่ะนะคะพลังงานของเขานะคะความคิดความรู้สึกที่เขามีต่อคุณณเวลานี้ตอนนี้เป็นอย่างไร ขอให้นะคะพลังงานไพ่สำรับนี้ช่วยบอกที พลังงานไพ่ในวันนี้นะอยากจะบอกอะไรคุณที่ถูกดึงดูดเข้ามา ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องโอ้โหเลดี้นะคะ พลังงานวันนี้เป็นพลังงานแรนดอมนะคะ ซึ่งแปลว่าสุ่มเนาะอาจจะตรงกับคุณมาก อาจจะตรงกับคุณน้อย ขอให้คุณนั้นนะคะ จงใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมด้วยหุยชอบใช่นะคะ รับไม่ชอบไม่ใช่นะคะระวังนะคะพลังงานนะคะ ความคิดความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณเขาคนนั้นเป็นใครนะคะ ลักษณะนะคะความเป็นเขาพลังงานของเขาเป็นอย่างไรขอดูก่อนเลยนะคะพลังงานของเขาคนนั้นเป็นใครคะ มามาดูกัน เป็นพลังงานของนะคะ Seven of Wands ค่ะ เป็นพลังงานของคนที่ณเวลานี้ตอนนี้นะคะ คุณกับเขาอาจจะไม่ได้พูดคุยกันแล้วนะคะอาจจะ มีเรื่องกันหรือเปล่า มีปัญหากันหรือเปล่า ทะเลาะกันหรือเปล่าคะนะ หรือเขาเป็นคนที่บ้างาน ไม่ค่อยมีเวลาให้กับคุณหรือเปล่าคะชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ พลังงานไพ่ใบต่อไปนะคะ Two of Cups ค่ะว้าวมากๆเลยนะ เป็นคนที่คุณแอบรักค่ะนะเขาคนนี้เป็นคนที่คุณแอบรักแอบมองนะคะ ถ้าเป็นพลังงานของคนที่มีประเด็นมีปัญหากันคุณก็รักคนคนนี้มากนะ คุณก็ยังลืมเขาไม่ได้ และเขาคนนี้นะคะ ต่อให้คุณกับเขาจะมีปัญหาอะไรกัน เขาก็รักคุณค่ะ เขาก็ลืมคุณไม่ได้เช่นกัน ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะคะ ดวงของคุณกับเขามันยังผูกกัน เขายังมีความผูกพันนะกับคุณอยู่เสมอ คุณกับเขานะคะเริ่มต้นกันนะจากความรักคุณอาจจะอยู่ในสังคมกลุ่มเพื่อนเดียวกันหรือนะคะทำงานติดต่องานอยู่ที่ทำงานเดียวกันความรักมันเริ่มก่อตัวมาจากสถานที่ทำงานหรือนะคะรักเพราะเกิดจากการนะคะที่คุณได้ ติดต่อในเรื่องการงานกันหรือคุณอาจจะเป็นเจ้าของนะเป็นคนขายสินค้าเขาเป็นลูกค้าเอออะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยนะคะพบปะกันในเวลาทำงานนะคะมาในรูปแบบแบบนี้ก็ได้นะหรือใดๆคนคนนั้นอาจจะเป็นคนที่บ้างานมากๆนะคะเป็นคนที่รักงานบ้างานแล้วก็รักคุณนะคะไพ่ใบต่อไปเป็นพลังงานของ The Fool ค่ะณตอนนี้เวลานี้คนคนนี้เขามีอิสระนะคะเขามีอิสระในเรื่องของการตัดสินใจในเรื่องความรักแล้วนะนะคะคนคนนี้เมื่อก่อนเขาอาจจะ มีปัญหาผูกพันนะคะมี มีคนมีความสัมพันธ์อื่นด้วยหรือไม่แต่ตอนนี้เวลานี้เขามีอิสระแล้วนะเขาอาจจะทำงานฟรีแลนซ์นะคะเกี่ยวกับ รับงานเองนะไม่ไม่ผูกมัดกับใครหรือเป็นพลังงานของเจ้าของธุรกิจกิจการอย่างนี้ก็ได้นะเออนะคะ Eight of Swords เป็นพลังงานของคนที่ปิดกั้นกันแล้วค่ะ นะคะ มีพลังงานของคนที่ปิดกั้นการสื่อสารมีปัญหากันนะเออนะคุณอาจจะมาถามถึงคนที่คุณมีปัญหาอยู่นะตอนนี้เวลานี้ก็ได้นะคนที่ไม่ได้พูดไม่ได้คุยกันแล้วค่ะทะเลาะกันค่ะแม่หมอ เออทะเลาะกันไปเมื่อวานเองค่ะเมื่อเจ็ดชั่วโมงที่แล้วเออนะคะบางคนบอกว่าเจ็ดวันที่แล้วเจ็ดเดือนที่แล้วเจ็ดปีที่แล้วก็มีนะคะอืมแต่มันยังรักกันนะคุณกับเขายังรักกันอยู่ค่ะเหมือนปิดกั้นนะคะปิดกั้นความรู้สึก ต่างคนต่างปิดกั้นคุณอาจจะไม่รู้ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณณเวลานี้นี่แหละคุณถึงต้องมาถามแม่หมอนะหรือมาดูไพ่นะมาดูแรนดอมสินะว่าคนคนนี้เขานะคิดอย่างไรกับคุณนั่นแหละ มีการปิดกั้นนะคะในเรื่องของการสื่อสารการไม่ได้พูดคุยกันแล้วนะคะแต่ก็ยังมีการแอบส่องแอบมองกันนะ ถ้าเป็นคุณนะคุณอาจจะส่องมองเขาทางสื่อโซเชียลอยู่ไหมนะคะหรือติดตามถามไถ่บ้างนะหรือติดตามทางเพื่อนของคุณอย่างนี้ก็ได้หรือบางคนบอกว่าไม่ติดตามทางไหนเลยค่ะขอมาส่องที่แรนดอมแม่หมอเท่านั้นนะคะพลังงานของเขามีการติดตามส่องมองคุณในโซเชียลอยู่นะคะและอาจจะติดตามคุณเกี่ยวกับเพื่อนของคุณนะคะเกี่ยวกับเพื่อนร่วมงานของคุณกลุ่มเพื่อนของคุณเขายังมีการสืบเสาะสืบส่องเรื่องของคุณนะเป็นพลังงานของคนที่คุณรักเขามากและเขาก็เคยรักกันมากนะคะคุณกับเขาเคยรักกันมากอาจจะก่อตัวกันมาจากนะคะความสัมพันธ์จากการงานก็ได้นะคะเขาอาจจะทำงานฟรีแลนซ์ที่แม่หมอบอกแต่ณเวลานี้ตอนนี้มีปัญหากันอยู่นะคะปิดกั้นการสื่อสาร Knight of Swords ค่ะเขาเป็นคนคิดมากนะเครียดวิตกกังวลมากๆนะตอนนี้เวลานี้นะเป็นพลังงานของคนที่นะคะอยากได้กำลังใจจากคุณนะเออนะถ้าตอนนี้เวลานี้คุณปิดกั้นการสื่อสาร เขาอยู่ในภาวะของความเจ็บปวดนะคะความเป็นกังวลและคิดมากอยู่นะนี่คือพลังงานของเขาเดี๋ยวมาดูพลังงานของคุณนะคะพลังงานของคุณเป็นอย่างไรเป็น The Sun ค่ะว้าวมากๆมีเสน่ห์มากๆเนาะนะคะคุณอาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงก็ได้นะในวงสังคมของคุณในกลุ่มเพื่อนของคุณในธุรกิจหน้าที่การงานของคุณค่ะคุณอาจจะประสบความสำเร็จได้ดิบได้ดีนะคะบางคนทำงานเกี่ยวกับนะเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องสื่อโซเชียลออนไลน์แล้วเป็นคนที่มีชื่อเสียงเป็นคนที่ผู้คนรู้จักมากๆก็ได้นะคะคุณดูโดดเด่นมากๆนะตอนนี้เวลานี้นะคุณแบบ คือเป็นคนที่แบบว่ามีเสน่ห์มีออร่ามีราศีมีความโดดเด่นนะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิต คุณดูสูงมากๆนะคุณเหมือนพลังงานของคุณเป็น The Sun นะเหมือนคุณเป็นดอกไม้ที่อยู่กลางใจเขาเลยนะ เออเสน่ห์ของคุณน่ะเหมือนคุณไปปลูกปลูกพลัง ปลูกพลังเขาอีกครั้งหนึ่งอะค่ะอยากให้เขาอะเริ่มต้นความสัมพันธ์นะคะหรือ เคลียร์ใจเคลียร์ปัญหากับคุณค่ะคนคนนี้เขาบอกว่าคุณคือเอ่อดอกไม้ในหัวใจของเขานะคุณคือความสวยและความงดงามในใจของเขามากๆนะคุณคือแสงสว่างในใจของเขาค่ะคนคนนี้ยังเห็นถึงนะความสดใสความน่ารักเขายังมองคุณในมุมที่ดีมากๆนะคะเขามองคุณในมุมที่ ชื่นชมอ่ะเขายังชื่นชอบเขายังชอบคุณมากๆนะถ้าตอนนี้เวลานี้มันมีการนะคะเงียบจากฝั่งเขาแม้กระทั่งฝั่งคุณเองมันอาจจะเป็นการที่เขาไปเคลียร์ปัญหาตัวเองหรือเป็นพลังงานของคนที่กำลังที่จะปรับนะคะปรับนิสัยปรับทัศนคติ ปรับตัวเองนะคะ พลังงานของคุณเป็นพลังงานของแบบดอกไม้นะคะคุณคุณเสน่ห์ของคุณตอนนี้เวลานี้แม่หมอบอกเลยนะ เหมือนคุณไปปลูกดอกไม้ในใจของเขาเหมือนเขามีความหวังเออเห็นความสดใสของคุณแล้วเขาอยากไขว่คว้าคุณนะคนคนนี้พูดได้เลยว่าเขาตกหลุมรักคุณอีกครั้งหนึ่งเขาตกนะคะเขาหลงเสน่ห์คุณอีกครั้งหนึ่งตอนนี้เวลานี้คุณดูดีคุณดูสวยหล่อแล้วก็ดูสดใสมากๆนะคะแล้วดูจะเป็นพลังงานของคนที่มีชื่อเสียงด้วยนะพลังงานของคุณช่วงนี้คุณอาจจะดูแบบสดใสมากๆก็ได้นะคะดูเด็กลงหน้าเด็กลงนะ ดูสวยงามอ่ะดูเป็นพลังงานของ คนที่กำลังจะมีชีวิตที่มันเติบโตนะ มีความสะพรั่งนะเป็นดอกไม้ในใจของเขานั่นเอง พลังงานของคุณนะคะเป็น Page of Pentacles ค่ะเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆเลยนะ เออนะมีความเป็นเด็กมีความอ่อนไหวในตัวมากๆนะคนคนนี้เหมือนเขารู้สึกเวลาเขาเห็นคุณนะตอนนี้เวลาเนี้ยถ้าเขาแอบส่องแอบมองคุณอยู่นะ เขาบอกว่าคุณดูสดใสมากๆนะดูสดใสขึ้นนะมีพลังงานแห่งชีวิตมากขึ้นนะมีพลังงานบวกมากขึ้นนะคะคุณอาจจะใช้ในเรื่องของชื่อเสียงของคุณณเวลานี้ตอนนี้เกี่ยวกับเรื่องการทำงานทำเงินอยู่ก็ได้นะคุณกำลังจะกอบโกยนะคะเรื่องการเงินอยู่นะ <laughs> เป็นคนที่อาจจะไม่ได้คิดเรื่องความรักเท่าไหร่นะคะมีเวลาว่างก็อยากจะส่องนะคะส่องเขา โดยการมาดูแรนดอมแม่หมอบ้างแต่ถ้าเวลาส่วนใหญ่เลยนะคะเอาไปใช้ในเรื่องของการสร้างเงินสร้างอาชีพอยู่ก็ได้ เป็นพลังงานของนะคะ Nine of Pentacles ค่ะโอ้คุณเป็นน่าจะเป็นหนุ่มโสดสาวโสดนะคะเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆเป็นพ่อไม้แม่ไม้ที่เผาเสน่ห์ได้ค่ะเป็นที่ต้องตาต้องใจของใครหลายคนมากๆเลยนะนะมีคนที่เขาเล็งคุณนะว่ามองคุณนะไม่ใช่เพียงแค่คนรักเก่าคนที่คุณคิดถึงเท่านั้นนะคะอืมนะคะ อ่าคนที่คุณคิดถึงอะณตอนนี้เวลานี้อาจจะไม่ใช่คนรักเก่าก็ได้นะอาจจะเป็นคนคุยนะคนคุยคนที่คุณคบแฟนคุณแล้วคนที่คุยคุยแล้วหายไปก็ได้นะ อืมนะคะคุณดูทรงคุณค่ามากๆนะคะคุณดูเป็นแบบว่า ถ้าเป็นพ่อไม้แม่ไม้นี่ก็มหาเสน่ห์มากนะนะคะเออความโสดความสวยของคุณช่วงนี้เวลานี้พลังงานของคุณนะคะถ้าโสดจะรวยมากยิ่งเป็นพ่อไม้แม่ไม้นะจะรวยมากๆจะมีเสน่ห์มีคนอยากเข้าหาเยอะนะคะ The World ค่ะคุณเป็นคนที่สมบูรณ์แบบมากๆเลยนะคะคุณอาจจะนะคะดิวกับชาวต่างชาติต่างศาสนานะคะดิวกับคนที่อยู่ต่างประเทศอยู่ห่างไกลคุณก็ได้หรือคุณอาจจะพบอาจจะพูดคุยกับเขานะคะส่วนใหญ่เลยนะคะเป็นการคุยแชทเป็นการทักสื่อโซเชียลออนไลน์แบบนี้ก็ได้หรือเป็นพลังงานของนะคะคุณน่ะ เป็นคนที่มีความหนักแน่นในตนเหมือนกันนะนะคะเวลาที่คุณคิดจะ เวลาคุณรักใครคุณก็รักรักหมดใจทุ่มทั้งใจให้กับเขานะคะเวลาที่ตอนนี้เวลานี้นะคุณอาจจะไม่ได้สนใจละอาจจะมาทุ่มเกี่ยวกับเรื่องการงานมากขึ้นเกี่ยวกับเรื่องความสำเร็จของชีวิตมากขึ้นก็ได้ เป็นพลังงานของคนที่จะมีความสำเร็จในชีวิตอย่างมากเลยนะคะพลังงานของคุณเป็นคนที่มีความเข้มแข็งนะคะในเรื่องของการตัดสินใจณเวลานี้ตอนนี้ด้วยนะการตัดสินใจของคุณจะทำให้คุณประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากเลยนะคะคุณกำลังจะประสบความสำเร็จในชีวิตนะและเป็นคนที่มีชื่อเสียงนะอาจจะเป็นชื่อเสียงในเรื่องของสายงานสายอาชีพหรือตัวตนของคุณนี่แหละกำลังจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงนะคะเป็น เอ่อ creator ได้นะ <laughs> นะคะเป็น ทำเกี่ยวกับ ออนไลน์อย่างเงี้ยอืมดีมากๆเลย พลังงานของคนของคุณเนี่ยนะมีคนเฝ้ามองคุณเหมือนกันนะเฝ้ามองเยอะเหมือนกันนะคะ The Emperor ค่ะพลังงานของชาวลัคนาราศีเมษนะคะพลังงานของ The World คุณอาจจะเป็นคนที่เกิดวันเสาร์ก็ได้นะ คุณเป็นคนที่แบบ อืมนะมีความหนักแน่นในตนมากตอนนี้เวลานี้นะ คุณอาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจกิจการนะคะ ที่ใหญ่โตหรือมีตำแหน่งหน้าที่ที่ใหญ่โตนะ คุณเป็นคนที่มีบริวาร อย่างนี้ก็ได้นะมีบริวารมีคนที่อยู่ในอาณัติแห่งการควบคุมหรือคุณเองก็แหละนะคะค่อนข้างที่จะดิวกับคนห่างไกลคนมีอีโก้สูงตัวคุณเองก็อีโก้สูงใช่เล่นนะตัวคุณเองก็แบบอีโก้เหมือนกันนะ เขาก็อาจจะเป็นคนอีโก้สูงอืมนะคะตัวตนของคุณด้วยนะเพราะบางทีถ้าคนที่จบความสัมพันธ์หรือคนที่ไม่ได้คุยกันแล้วเขาอยู่ดีเขาหายไปเขาอาจจะทนในความที่แบบว่าชอบบงการของคุณไม่ได้นะถ้าบางคนนะคะแม่หมออ่านไพ่น่ะเวลา พูดข้อด้อยเขาคุณก็ชอบแต่เวลาที่แม่หมอพูดข้อด้อยหรือข้อเสียตัวคุณเองบางคนก็ไม่ชอบนะรับไม่ได้ประมาณนี้นะคะเออก็ลดลดตรงลดลงหน่อยนะนะถ้าคุณยังอยากที่จะมีคนรักไม่ว่าจะเป็นคนที่คุณคิดถึงอยู่ตอนนี้คนเก่าของคุณหรือเป็นคนใหม่อ่ะบางทีอีโก้หรือเป็นคนที่ชอบบัญชาการคนบังคับคนอาจจะทำให้คุณนะคะหาคนที่เขา บางคนเขารักคุณจริงๆนะแต่เขารับในส่วนนี้ของคุณไม่ได้นะคะเป็นคำแนะนำที่แม่หมอบอกเพิ่มเติมถ้าคุณบอกว่าคุณไม่ใช่คนอีโก้สูงเลยนะคะก็ไม่ใช่ไม่ใช่พลังงานของคุณนะคะ อาจจะเป็นพลังงานของบางส่วนนะคะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เข้ามาก็ได้นะเพราะพลังงานวันนี้เป็นพลังงานสุ่มนะ เออคุณอาจจะดีลกับต่างชาตินะคะมีความชัดเจนดีลกับคนไกลคนที่อยู่ห่างไกลหรือคนเก่าๆนะที่หมุนวนหมุนเวียนนะคะทะเลาะกันงอนกันกลับไปกลับมาหลายครั้งแล้วแต่ใดๆคือคุณกับเขารักกันนะคะความรู้สึกมันเริ่มต้นจากความรักมันก่อตัวจากความรักนะไม่ว่าความสัมพันธ์มันจะเป็นอย่างไรนะที่แม่หมอเห็นนะจะมีคนที่ต่างคนต่างนิ่งเงียบไปหรือคนที่มีปัญหาหรือคนที่เอ่อมีอะไรที่ไม่ชอบอ่ะเขาไม่ชอบพฤติกรรมคุณคุณไม่ชอบพฤติกรรมเขาแต่ไม่มีคำพูดนะคะอยู่ดีๆมันก็ยุติความสัมพันธ์แต่คนคนนั้นเขาจะหายไปจากคุณเลยหรือไม่ก็ไม่ค่ะเขาก็ต้องมีการ take action อย่างแน่นอนเพราะเขานะแอบส่องแอบมองคุณอยู่เสมอ สิ่งที่เขาเห็นอยู่ตอนนี้คือความสดใสความเบิกบานนะ ความมีเสน่ห์ของคุณคุณอยู่ในจุดที่โดดเด่นมากๆเลยค่ะนะคุณปลุกกระแสในใจเขาอีกครั้งหนึ่งอะนะเสน่ห์ของคุณมันไปปลุกความรู้สึกความเร่าร้อนนะความรู้สึกแรกที่เขารู้สึก ที่เห็นคุณนะรู้สึกรักรู้สึกชอบรู้สึกหลงไหลหลงเสน่ห์ คุณเหมือนดอกไม้อะที่เขาอยากที่จะนะคะครอบครองดอมดมชื่นชมนะถ้าคุณเป็นคนที่ แล้วตอนนี้เวลาเนี้ยคุณเป็นเหมือนคุณพลังงานของคุณนะความเป็นคุณความควบคุมสถานการณ์นะถ้าคุณบอกว่าคุณไม่เป็นคนที่อีโก้สูงเลยคุณอาจจะควบคุมสถานการณ์ด้วยความนิ่งมากๆคุณมีเสน่ห์มากๆคุณดูเป็นผู้ใหญ่คุณดูมีเสน่ห์คุณดูแบบเออหน้าเข้าใกล้เป็นพลังงานของคนที่นะคะปลูกสวนดอกไม้อะพลังงานของคุณนะคะเหมือนพลังงานของคนที่ปลูกสวนดอกไม้ไม่เป็นไม่เป็นผีเสื้อไม่เป็นผึ้งนะคะโบยบินไปไหนล่ะ ไปหาดอกไม้ที่สวนอื่นละนะคะคุณจะเป็นคนที่ดึงดูดนะดึงดูด พลังงานของนะคะผีเสื้อพลังงานของ ผึ้งนะคะพลังงานของคนที่เขาชอบคุณคนที่เขา หลงรักหลงไหลคุณนะเขาจะเข้าหาคุณ แล้วคนที่คุณรักคนที่คุณชอบคนที่คุณคิดถึงด้วยนะอืมนะคะคนคนนั้นเขาก็หลงเสน่ห์ของคุณนะเพราะคุณเป็นคนที่แบบว่าเห็นไหมมีพลังงานของดอกไม้อะเหมือนคุณเป็นดอกไม้ที่ไปเบิกบานอยู่ในจิตในใจของใครหลายคนแม่หมอเคยพูดเสมอเนาะคนที่รักตัวเองอะเหมือนเป็นคนที่แบบไม่ต้องวิ่งหาคุณไม่ใช่ผีเสื้อคุณไม่ใช่ผึ้งที่ต้องไปบินวนหาความรักที่สวนดอกไม้นู้นสวนดอกไม้นี้นะคะแล้วมันเหนื่อยแล้วมันต้องไปแย่งกันรู้ไหมคะคุณต้องไปแย่งกับผีเสื้อตัวอื่นที่จะไปดอมดมดอกไม้อย่างเงี้ยแต่คุณเป็นพลังงานของสวนดอกไม้แล้วอะนะเป็นดอกไม้อะที่คุณจะดึงดูดให้ผู้คนนะคะที่เขารักคุณอะที่เขาชอบคุณจริงๆเขาเข้าหาคุณคุณกำลังจะถูกแย่งชิงค่ะคุณไม่ใช่ผู้ที่จะต้องไปลงสนามแย่งชิงกับใครอีกแล้วโอ้ยพลังงานของคุณมันเปลี่ยนแม่หมอถึงบอกว่าคุณเป็นคนที่ควบคุมสถานการณ์มากๆนะคะแล้วคนที่อยากจะเข้ามาดอมดมนะเด็ดดมต้องการเป็นคนที่ครอบครองดอกไม้นะส่วนนี้ดอกนี้ก็เป็นคนที่คุณรักและคนที่คุณคิดถึงชื่อเขาหน้าเขาอยู่ณตอนนี้เวลานี้ด้วยนะคะเออถ้าคุณชอบพลังงานของคุณและเขาสถานการณ์ความรักของคุณและเขาเดี๋ยวเรามาดูนะคะความรู้สึกของคุณและเขาเพิ่มเติมนะคะเออความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณเพิ่มเติมนะคะความรู้สึกที่เขามีต่อคุณเพิ่มเติมนะคะเป็นอย่างไรณตอนนี้เวลานี้คนคนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณนะในสายตาที่เขามองคุณนะตอนนี้เวลานี้นะคุณเป็นอย่างไรแล้วเขานะอยากจะ take action อย่างไรกับคุณนะขอดูนะคะคุณในสายตาเขาหน่อยซิว่าเป็นอย่างไร เป็นพลังงานของ Five of Swords Five of Swords ค่ะ ท้าวธาตุลมมิถุนตุลกุมค่ะคนคนนี้เขาบอกว่าคุณดุมากเลยนะ <laughs> คุณกับเขาอาจจะเพิ่งทะเลาะกันก็ได้นะนะเพิ่งมีการทะเลาะกันน่าจะมีการใช้วาจาที่รุนแรงด้วยนะนะคะวาจาที่ค่อนข้างที่จะทำร้ายกันคุณอาจจะใช้วาจาที่ทำร้ายเขาหรือเขาเองทำนะคะมีวาจาที่ทำร้ายคุณหรือคนคนนั้นเขาเคยทรยศหักหลังคุณเกี่ยวกับเรื่องความรักมาก่อนนะคะหรือไม่ซื่อสัตย์กับคุณในเรื่องใดเรื่องหนึ่งโดยเฉพาะในเรื่องของคำพูดคุณค่อนข้างที่จะรับจุดนี้ไม่ได้เลยนะคะ มีปัญหาค่ะ ทะเลาะกันกับคนคนนั้นนะคะ พลังงานของ The World ค่ะ แต่เขานะคะไม่หยุดที่จะส่องคุณเลย ถ้าวันนั้นนะคะมีปัญหากันแล้วต่างคนต่างเงียบๆเขานะคะไม่เคยคิดจะหยุดติดต่อกับคุณเลยค่ะ เขาไม่เคยคิดจะหยุดความสัมพันธ์นี้กับคุณหรอก เพียงแค่เขาใช้ความนิ่งความเงียบหรือต้องการเวลานะคะในการจัดการตัวเองก่อนนะเอออาจจะจัดการในเรื่องอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองอยู่ก็ได้ หรือกำลังไปจัดการปัญหาที่ตัวเองมีนะมันค่อนข้างมากมาย เพื่อที่จะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณอย่างแน่นอนค่ะ คุณคือ The World คุณคือคนที่สมบูรณ์แบบมากที่สุดเลยนะคะ คุณคือความสดใสคุณไปยึดพื้นที่ในสมองและความรู้สึกของเขาอย่างแน่นอนนะคะ พลังงานของคนที่เคยมีปัญหามีประเด็นกับคุณค่ะ มีปากมีเสียงทะเลาะกันนะ คนคนนี้เขาก็ยังต้องการที่จะกลับเข้ามานะคะ เป็น ความรักที่ดีให้กับคุณนะ ดีหรือไม่ดีไม่หมอดูก่อนนะ ดูต่อนะ คนคนนี้เขาต้องการกลับเข้ามาในชีวิตของคุณนั่นเองอะพลังงานของคนเก่านะ คนหมุนเวียนงี้ก็ได้นะ หรือคุณนั่นแหละนะคะที่คิดคิดคิดเรื่องเขาอยู่ตลอดเวลา นะเหมือนพลังงานของคุณเนาะคุณก็ส่งพลังงานไปให้เขาเขาก็ส่งพลังงานมาให้คุณแล้วมันเป็นการที่ตัดกันไม่ขาดนะคะ Six of Wands ค่ะ คนคนนี้เขาบอกว่าเขาต้องการที่จะเข้าหาคุณนะอืมนะต้องการที่จะพูดต้องการที่จะเคลียร์ใจกับคุณค่ะณเวลานี้ตอนนี้คุณอยู่ในจุดที่ประสบความสำเร็จ และคุณอยู่ในจุดที่มีความมั่นคง บางคนเขาบอกว่าคุณไปไกลคุณได้ดิบได้ดีกว่าเขาเขาอาจจะยังไม่กล้าเข้าหาคุณก็ได้นะคะเขาต้องการที่จะประสบความสำเร็จเกี่ยวกับเรื่องการงานก่อนก็ได้นะนะคะแล้วเขาค่อยมาพิชิตใจคุณเขาอาจจะบางคนเขาคิดว่าเขาน้อยเนื้อต่ำใจนะน้อยเนื้อแบบ ต่ำต้อยกว่าคุณอะเออฐานะนะคะหน้าที่การงานการเงินเขาสู้คุณไม่ได้นะเขาอยากที่จะไปสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองก่อนก็ได้นะเมื่อเขามีความมั่นคงแล้วคนคนนี้นะเขาอยากที่จะกลับเข้ามา พลังงานของ Three of Pentacles ค่ะ ความสัมพันธ์คุณกับเขาอาจจะมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกันแล้วก็ได้นะนะบางคนเป็นแฟนกันเป็นสามีภรรยากันบางคนนะคะยังไม่เคยมีสัมพันธ์กันหรอกนะคะแต่ความรู้สึกมันลึกซึ้งมากๆ มันผูกพันมากๆ เป็นคนที่เข้าอกเข้าใจกันนะคะคุณได้สานสัมพันธ์กันไปในระดับหนึ่งนะในระดับที่ลึกซึ้ง อาจจะลึกซึ้งทางกายหรือลึกซึ้งทางใจก็ได้นะคะ เป็นคนที่พูดจากันแล้วมันก็เข้าใจกันนะในเวลาหนึ่งอะเออถูกคอกันเข้าใจกันนะคะมันเริ่มต้นด้วยความรักนี่แหละ แต่ใดๆไม่รู้ปัญหานะคะอาจจะในเรื่องของอารมณ์โมโหนะคะหรือคุณไปจับผิดอะไรเขาได้ที่แม่หมอบอกเขาอาจจะไม่ยอมรับผิดณเวลานั้นตอนนั้นจนทำให้คุณกับเขานะคะต้องมีประเด็นมีปัญหากันก็ได้นะ เป็นพลังงานของนะคะ Hanged Man ค่ะ คนคนนี้เขามีความเครียดความวิตกกังวลมากๆนะ ถ้าตอนนี้เวลานี้คุณกับเขาไม่ได้คุยกัน ไม่ได้พูดคุยกันมีปัญหาทะเลาะกัน แล้วเขายังไม่ได้เคลียร์ใจกับคุณ เขาเครียดค่ะ เขาวิตกกังวลนะ กินไม่ได้นอนไม่หลับถึงขั้นเป็นกรดไหลย้อนนะคะ เป็นอัลไซเมอร์นะคะ รับประทานไปแล้วแหละนะ เหมือนเขาอะจะทำอะไรเขาคิดแต่เรื่องของคุณนะ คิดแต่เรื่องของคุณอยู่เสมอ พอ นึกรู้ตัวอีกที เอ๊ะ ฉันมาตรงนี้ทำไม ฉันไม่ยืนทำอะไร บางคนบอกว่าลืมตัวอยู่ดีมาโผล่หน้าบ้านคุณก็มีนะ แล้วเขารู้จักบ้านคุณนะ เออ แบบคิดถึงอะอยู่ดีไม่รู้ยังไง ขับรถมาโผล่หน้าบ้านหน้าออฟฟิศคุณก็ได้นะ เออ เครียดคิดเรื่องของคุณค่ะ นะคะ พลังงานไพ่ไปต่อไปเป็นพลังงานของนะคะ Page of Swords แอบติดตามแอบส่องคุณด้วยนะ แล้วก็อย่างที่แม่หมอบอกมีพลังงานของคนที่เผลอตัวมา มาโผล่หน้าบ้านคุณเผลอตัวมาโผล่ที่ทำงานคุณนะ แล้วอยากเข้าหาแต่มันยังไม่มีความกล้านะคะ ไม่มีความกล้าอยากติดต่ออยากสื่อสารส่องมองค่ะ การแอบส่องแอบมองการแอบติดตามของเขาเนี่ยนะคะ ไม่ใช่เพียงแค่ในโลกสื่อโซเชียลละ แม่หมอก็มองว่านะคะ คุณอาจจะเขาอาจจะแบบ มามาใกล้คุณมากกว่านั้นอะ แต่คุณอาจจะไม่รู้นะคนคนนี้เขารู้สึกว่าคุณมีอิทธิพลนะคุณมีแรงดึงดูดทำให้เขาอยากรู้เรื่องของคุณทำให้เขาอยากเข้าหาอยากเข้าใกล้คุณด้วยค่ะเป็นพลังงานของ Four of Swords นะคะณตอนนี้เวลานี้โดดเดี่ยวเดียวดายมากๆเลยนะอยู่คนเดียวนะ เขาเครียดเขาวิตกกังวลเขาดูแลตัวเองค่ะถ้าคุณถามว่าตอนนี้เขามีคนอื่นไหมคะเขาอยู่กับใครไหมนะคะตอนนี้ณเวลานี้คนคนนี้อยู่คนเดียวค่ะนะใช้ในเรื่องของสมาธิความคิดนะถ้าเขาอาจจะมีอาการเจ็บป่วยด้วยนะนะคะอาจจะมีอาการเจ็บป่วยพอป่วยแล้วคิดถึงคุณ คุณอาจจะเคยดูแลเขาดีมากๆก็ได้นะเออนะคะคิดถึงคุณในวันที่เจ็บป่วยหรือโดดเดี่ยวมากๆในวันที่ไม่มีคุณนะคะเป็นพลังงานของนะ Six of Pentacles ค่ะ พลังงานของคนที่เขาบอกว่าเขาอยากที่จะกลับมาเอ่อสะสางปัญหากับคุณค่ะ อยากมาให้ความยุติธรรมกับคุณอยากมาเคลียร์ใจ นะอยากจะไถ่โทษไถ่บาปด้วยนะถ้าเขาเคยทำอะไรที่ไม่ดีคนคนนี้เขาบอกว่าถ้าเขาเคยทำพฤติกรรมอะไรที่ไม่ดีกับคุณเขาอยากที่จะกลับเข้ามาแก้ไขนะคะแล้วก็ทำให้มันดีขึ้นนะอยากกลับมาไถ่โทษในสิ่งที่เขาทำในสิ่งที่เขาทำผิดด้วยนะก่อนหน้านี้ถ้าคุณเคย support เขาเกี่ยวกับเรื่องการเงินเคยช่วยเหลือเขาเกี่ยวกับเรื่องการเงินหรือเขาเคยหยิบยืมเงินคุณไปหรือเขานะคะทำให้คุณต้องเสียเงินก้อนใหญ่ก้อนโตเขาอาจจะมานะคะในเรื่องของการชดเชยในส่วนนี้กับคุณก็ได้นะนะคะเป็นพลังงานบางส่วนนะบางส่วนบอกว่าหนีหายตายจากไปเลยก็มีนะคะเกี่ยวกับเรื่องการเงินเนาะแต่พลังงานนะตอนนี้เวลาเนี้ยนะคะคนคนนี้อยากกลับเข้ามาชดใช้ในสิ่งที่ทำให้คุณสูญเสียนะคะถ้าบางคนเขาบอกว่าอาจจะทำให้คุณสูญเสียเกี่ยวกับเรื่องการเงินอาจจะไม่ได้หยิบยืมอาจจะทำให้คุณเสียเวลาเสียเงินเสียทองนะคะในระหว่างที่คุณกับเขามีปัญหาทะเลาะกันอาจจะไม่ได้ทำงานนะคะเจ็บป่วยไม่เคยดูแลคุณอย่างนี้ เขาอยากจะกลับมาเพื่อ support และดูแลคุณค่ะนะคะเขาอยากอยู่กับคุณในยามที่คุณเจ็บป่วยอยากเฝ้ามองอยากดูแลนะคะอยาก อยากอยู่ใกล้อะเพราะพลังงานของคุณก่อนหน้านี้คุณอาจจะนะคะดูแลเขานะคะคอยอยู่เคียงข้างเขาในวันที่เขาเจ็บป่วย คุณก็ไม่คิดที่จะทอดทิ้งเขาเลยเนาะแต่ในวันที่คุณนะมีอาการเจ็บป่วยหรือคุณมีปัญหาชีวิตณตอนนั้นเวลานั้น เขาอาจจะไม่ได้อยู่เคียงข้างคุณก็ได้ แต่คนคนนี้เขารู้สึกผิดนะเขาอยากที่จะกลับเข้ามานะคะ take care คุณดูแลคุณในวันที่คุณเจ็บป่วยเขาก็อยากอยู่เคียงข้างคุณด้วยนะ เพราะความดีของคุณอะมันเหมือนดอกไม้ในใจที่ผลิบานทำให้เขารู้สึกดีกับคุณมากขึ้นณวันนี้ตอนนี้นะคะ สิ่งที่คุณทำให้เขาสิ่งที่คุณดูแลเขานะคะ ใจที่คุณให้เขาอะมันเป็นดอกไม้มันเป็นเป็น ใจที่คุณให้เขา ความดีที่คุณทำให้เขาอะมันเป็นเหมือนเมล็ดพันธุ์ที่มันไปปลูกเอาไว้ในใจของเขาอะณเวลานี้ตอนนี้เหมือนเมล็ดพันธุ์สิ่งที่คุณทำมันค่อยๆเบ่งบานเป็นดอกไม้ที่มันเบ่งบานเข้ามาในใจเขาเนาะความดีที่คุณทำนะทุกอย่างอะเขาได้ประจักษ์แจ้งแล้วเห็นแล้วอะณเวลานั้นตอนนั้นคุณทำไปบอกว่าโอ้คนคนนี้ไม่เห็นเลยค่ะทำดีแค่ไหนก็ไม่เคยตอบแทนนะคะทำดีแค่ไหนก็ไม่เคยเห็นความดีของเราเลยแม่หมอจะบอกคุณว่าเมล็ดพันธุ์ในวันนั้นที่คุณปลูกเอาไว้ในใจเขาอะมันเริ่มผลิดอกนะคะเบ่งบานแล้วอะคุณเป็นดอกไม้นะคะที่เบ่งบานในใจเขานะทำให้เขารู้สึกว่าคุณนี่แหละนะคะเป็นคนที่ทรงคุณค่ามากที่สุด ว่าคุณนี่แหละนะทำให้เขารู้จักรักแท้ทำให้เขานะคะอยากสร้างอนาคตสร้างครอบครัวไปกับคุณอีกครั้งนั่นเองนะคะ คนที่คุณคิดถึงนะเขาคิดคุณดีมากเลยนะคะ วันนี้ ในพลังงานของ Hierophant ค่ะ คนคนนี้คิดอะไรช้าทำอะไรช้าหน่อยนะ เขาอยากจะทำอะไรที่มันถูกต้องค่ะ ถูกกรอบประเพณี ถูกทำนองคองธรรมหมายถึงการแต่งงานการขอแต่งงาน อยากแต่งงานกับคุณนะ อยากใช้ชีวิตคู่กับคุณนะนะคะ แต่อาจจะทำอะไรช้ามากนะเออนะเวลานี้คนคนนี้ตื่นรู้ค่ะ อย่างที่แม่หมอบอกเลยเมล็ดพันธุ์ที่คุณปลูกไว้ในใจเขามันไม่มีทางนะ เน่าสลายหายไปไหนหรอก มันกำลังเบ่งบานทำให้เขารู้สึกตื่นรู้เบิกบานนะคะรู้สึกชื่นอกชื่นใจนะคะในสิ่งที่คุณทำช้าหน่อยนะช้ามากนะพลังงาน Hierophant เนี่ยช้าแต่ชัวร์ช้าแต่หนักแน่นช้าแต่นะคะเขาจะมีความมั่นคงให้กับคุณนะเขารู้สึกอย่างไรกับคุณอีกนะคะพลังงานของ King of Cup คุณใจดีมากๆเลยนะคะคุณอาจจะเป็นพ่อพระแม่พระในความรู้สึกของเขาแล้วนะตอนนี้เวลานี้ เวลานั้นนะคะเขามองว่าหนูเป็นพญามารค่ะแม่หมอเขาบอกว่าหนูเป็นมารร้ายเขาบอกว่าหนูเป็นตัวอิจฉานะแต่สิ่งที่คุณทำไว้แม่หมอก็ยังย้ำคำเดิมนะเมล็ดพันธุ์ที่คุณโปรยเอาไว้อะนะมันมันเป็นดอกไม้มันผลิดอกออกผลแล้วอะมันทำให้เขารู้แล้วถึงความใจดีของคุณนะก่อนหน้านี้นะคะเขาอาจจะมองคุณอีกแบบนึงแต่ตอนนี้คุณดูเป็นพ่อพระแม่พระคุณดูเป็นคนที่ใจดีนะคุณดูเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆเลยในความรู้สึกของเขานะ นะคุณมีความ เขาเรียกว่ามีพลังงานแห่ง ความสุขอะที่แบ่งปันให้กับเขา เขารู้สึกว่าเขามีความสุขนะในวันที่อยู่กับคุณแต่พลังงานห้าดาบนะคะมันอาจจะเป็นผลกระทบต่อความอาจจะไม่เข้าใจกันนะมีปากมีเสียงไม่ยอมกันไม่มีใครยอมลงให้ใครแต่ณวันนี้คนคนนี้เขาจะยอมลงให้คุณนะคะเขาจะยอมทำทุกอย่างเพื่อคุณค่ะ เขายังคิดถึงคุณอยู่เสมอ เขายังถือคุณเอาไว้และไปในทุกๆที่นะคะ ก็ยังมีคุณอยู่นะ นี่คือนะคะ มุมมองที่เขามองคุณอยู่นะตอนนี้เวลานี้นะ เดี๋ยวเรามาดูการ take action จากเขาถึงคุณนะคะ แล้วเขาจะมีการ take action อะไรกับเกี่ยวกับคุณไหมนะคะ พลังงานไพ่ช่วยบอกที เป็นพลังงานของนะคะ Knight of Swords ค่ะ เครียดค่ะ วิตกกังวลอยู่นะนะคะกำลังไตร่ตรองนะคะ หรือหาแผนการในการเข้าหาคุณอยู่ก็ได้นะ เป็นพลังงานของ Three of Cups ค่ะ เขาต้องการที่จะออกเดทกับคุณนะ นะ มาในรูปแบบของการนัดเดทค่ะ มาในรูปแบบของ เพื่อนของคุณ นะคะ เพื่อนของคุณ เพื่อนร่วมงานของคุณเขาน่าจะรู้จักกับคนคุณและเขาน่าจะรู้จักคนกลุ่มเดียวกันนะอาจจะเป็นนัดไปนู่นไปนี่และแอบไปเซอร์ไพรส์ไปเจอคุณก็ได้นะ คนคนนี้วางแผนในการเข้าหาคุณค่ะ ค่อนข้างโรแมนติกด้วยนะนะ พลังงานของนะคะ The Emperor ค่ะนะคนคนนี้เขามาหาคุณอย่างแน่นอน คนนิ่ง คนอีโก้สูง จะลดอีโก้ตัวเองลง เพราะว่ากลัวสูญเสียคุณไปนั่นเองนะคะ Ten of Cups เขาอยากจะสารภาพสารภาพความในใจของเขาที่มีต่อคุณ เขาอยากจะขอโทษคุณนะคะ วันนั้นไม่เคยยอมขอโทษค่ะนะคะเขาบอกว่าเขาไม่ผิด แต่วันนี้นะคะเขาไม่ไม่อยากสืบสาวราวเรื่องละ นะคะพลังงานใครผิดใครถูกไม่อยากรู้ละเขาอยากเริ่มต้นใหม่อยากเริ่มสิ่งดีๆใหม่กับคุณนะคะ อยากสารภาพรัก อยากบอกความในใจ อยากบอกให้คุณรู้นะคะว่าเมล็ดพันธุ์ที่คุณปลูกไว้ในใจเขานะคะ มันผลิบานนะคะทำให้เขารู้สึกว่าเขาต้องการคุณนะคะ คุณงามความดีอะไรดีๆ ที่คุณทำให้เขาแล้วเขาแล้วคุณรู้สึกว่า นะคะมันเหมือน เหมือนเขาไม่รู้สึกอะแม่หมอนะตอนนี้เวลานี้เขารู้สึกแล้วนะอืมนะคะอะไรที่คุณทำไปมันไม่เปล่าประโยชน์อย่างแน่นอนนะคะ เป็นพลังงานของ Wheel of Fortune ค่ะ คนคนนี้นะคะ มีการ take action มีการเข้าหาคุณอย่างแน่นอนนะคะ พลังงานของวันเดือนปียังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะคะ น่าจะนะคะไม่เกิน สาม เดือนนะ ไม่เกินปีนี้นะคะ ช้าสุดนะ เร็วสุดอาจจะ หนึ่ง เดือนนะคะสามวันนะที่คุณดูคลิปนี้จบก็ได้เนาะเขามีการหมุนวนหมุนเวียนนะคะ กลับมาหาคุณอย่างแน่นอน คนคนนี้เขานะคะ ไม่สามารถที่จะตัดอกตัดใจได้หรอก ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณนะตอนนี้เวลานี้ค่อนข้างที่จะแบบว้าวมากเหมือนกันนะ เดี๋ยวเรามาดูคำพูดนะคะจาก ความรู้สึกของเขานะคะกลั่นกรองมาเป็นประโยคและคำพูดนะผ่านไพ่ Unlock Your Heart Message นะเขาอยากที่จะบอกคุณว่าอย่างไรนะคะ คนคนนี้เขาอยากจะบอกคุณว่าอย่างไร เป็นฉันอยากเดินจากคุณไปนะคะณเวลานั้นตอนนั้นนะคะ อารมณ์ปัญหานะการทะเลาะมันทำให้เขาอยากเดินจากคุณไปณวันนั้นเวลานั้นนะคะ แต่ระหว่างที่เขาออกไปจากคุณแล้วมันเกิดอะไรขึ้น เขาบอกว่าฉันร้องไห้ทุกคืนตั้งแต่วันที่คุณจากไป เอ๊นะคะ พอไม่มีคุณแล้วนะสำนึกนะคะร้องไห้ค่ะ ถึงขั้นต้องเสียน้ำตานะคะในวันที่ไปก็เก่งนักนี่นะคะ เลือกที่จะไปเองไม่ใช่หรอนะเลือกที่จะมีปัญหาเลือกที่จะเลาะทะเลาะเลือกที่จะไม่ยอมกัน พอวันนี้กลับมาต้องร้องไห้ตั้งแต่วันที่นะคะ คุณเดินหนีนะหรือเขาเดินหนีหรือใครก็ไม่รู้อะนะคะแต่ทำให้เขาร้องไห้นะ อืม ฉันเสียใจจริงๆในสิ่งที่ทำลงไปโปรดให้โอกาสฉันอีกครั้งเถอะนะนะเขาบอกว่าเขาเสียใจมีพลังงานของคนอยากขอโทษนะคะเห็นไหมอยากขอโทษพลังงานไพ่ใบนี้เขาอยากขอโทษคุณจริงๆนะคะอยากสารภาพความรู้สึกเสียใจนะคะทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาทำลงไปนะมันทำให้รักของคุณและเขามันมีปัญหานะคะเขาอะนะอยากขอโอกาสกับคุณอีกครั้งหนึ่งเออนะคะแล้วคุณล่ะพร้อมที่จะนะคะมอบโอกาสให้กับเขาอีกครั้งหนึ่งอีกหรือไม่นะคะฉันสัญญาว่าฉันจะรักเพียงคุณค่ะเขาคนนั้นเขาบอกว่าเขาสัญญาว่าเขาจะรักเพียงคุณเขาจะดูแลคุณเป็นอย่างดีเลยนะคะนี่คือข้อความจากเขาที่ส่งตรงถึงคุณถ้าคุณชอบพลังงานดีๆนี้ขอให้คุณน้อมรับเอาไว้ไม่ชอบไม่ใช่ปล่อยวางละวางนะ น้อมรับพลังงานนี้ด้วยการนะคะจ่ายค่าครูแม่หมอด้วยนะคะกดติดตามกดไลค์กดแชร์และพิมพ์คอมเมนต์ดีๆแบ่งปันซึ่งกันและกันแล้วคุณก็รับพลังงานดีๆนี้ไปได้เลยนะคะและการติดต่อดูดวงกับแม่หมอแม่หมอมี ไอ ดี ให้ด้านบนนะคะคุณพิมพ์ ไอ ดี ได้เลยนะบ้านเขียวเท่านั้นนะ Messenger หรือตตนะคะข้อความตตแม่หมอไม่ได้อ่านและแอดมินก็ไม่ได้อ่านนะคะเพราะมีคนที่เข้ามาส่งข้อความแบบ เออมันนอกเหนือจากคำว่าดูดวงอ่ะมันเยอะมากแม้กระทั่งส่งแบบนะคะข้อความที่ไม่โอเคเท่าไหร่นะแม่หมอก็เลยยุติในการนะคะ อ่าน Messenger กับตตนะแม่หมอมี ไอ ดี ที่ชัดเจนมากๆคุณพิมพ์ ไอ ดี มนนาทารอตนะตัวเล็กทั้งหมดเลยนะ M O N นะคะ T O R O T ตัวเล็กทั้งหมดเลยนะคะเป็น ไอ ดี ของแม่หมอหรือถ้าคุณนะคะ ดูที่ตอตออยู่ตอนนี้เวลานี้คุณกดเข้าไปหน้าโปรไฟล์แม่หมอค่ะใต้รูปประจำตัวแม่หมอมันจะมีลิงก์ให้นะกดที่ลิงก์ได้เลยเข้าบ้านเขียวก็ได้นะคะถ้าพิมพ์ ไอ ดี มันขึ้นอยู่แล้วแหละนะคะคนที่ไม่ขึ้นคือคุณพิมพ์ผิดค่ะนะคะไม่ต้องมีแอปไม่ต้องมีอะไรค่ะพิมพ์มนนาทารอตนะคะภาษาอังกฤษอย่างเดียวเลยนะคะแล้วก็ ทางช่องแดงนะคะใต้คอมเมนต์ค่ะใต้คอมเมนต์หรือคำว่าเพิ่มเติมแม่หมอมีนะคะลิงก์ของบ้านเขียวให้นะคะแล้วก็ ไอ ดี เหมือนเดิม แล้วก็นะคะบ้านฟ้าบ้านฟ้านะคะ ใต้คอมเมนต์ทุกคอมเมนต์แม่หมอมี ไอ ดี ให้ค่ะกดเข้าไปได้เลยนะคะเป็น ไอ ดี ของแม่หมอเองนะแล้วก็นะใต้รูปโปรไฟล์แม่หมอก็มี ไอ ดี ให้อู้นะคะแม่หมอทิ้งช่องทางในการติดต่อไว้เยอะมากๆเลยถ้าเรามีบุญสัมพันธ์กันเราต้องได้ดูด้วยกันอย่างแน่นอนนะคะแล้วทักมาว่าขอดูดวงค่ะขอทราบค่าครูค่ะด้วยนะทักมาทักครับทักค่ะส่งติ๊กเกอร์มาอาจจะไม่ตอบนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะมีความสุขในทุกๆทางคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สุขสมหวังในทุกๆประการนะคะขอบคุณขอบคุณขอบคุณและสวัสดีค่ะบ๊ายบายขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะมีรักที่สดใส